มื้อนี้เหมยจะมาบอกสูตรเคล็ดลับตำบักหุ่งแซ่บจ้า ในการตำบักหุ่งแซ่บ เราก็ใส่พริกลงไปก่อนจ้า พอใส่พริกลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงจ้า แล้วก็ตำเขาให้แหลกละเอียดจ้า ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่มะเขือเทศจ้า หรือบักเขือเลนบ้านเฮานี่จ้า พอเฮาอย่าแพงเครื่องเด้อจ้า ใส่ไปหลายๆ เลยจ้า ความแซ่บอยู่ที่เครื่องจ้า แล้วก็ตำให้แหลกละเอียด ให้น้ำเขาได้ฉ่ำๆ นี่ล่ะจ้า คือเคล็ดลับของความแซ่บความอร่อยจ้า แต่ว่าเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของตำบักหุ่งแซ่บของเหมยก็คือ เหมยไม่ใส่ผงชูรสค่ะ เหมยจะบ่ใส่ผงชูรสเลย ขั้นตอนต่อไปเป็นการบีบมะนาวค่ะ มะนาวบีบเข้าไปให้มันหอมๆ เลยจ้ะ เหมยจะใส่บักนาวอยู่ประมาณเปียงสองเปียงจ้ะ แล้วที่เหลือเหมยก็จะฝานฝาน ฝานเป็นเปียงๆ คือกัน แล้วก็โรยลงไปในครก เพื่อให้ได้เป็นชิ้นๆ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เพิ่มอรรถรสในการกินของเฮาจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มความหอม แล้วยิ่งหอมไปกว่านั้นคือน้ำปลาร้าหอมๆ จ้า แล้วซิกเนเจอร์ของเฮาก็คือหน่อไม้จ้า หน่อไม้ที่ได้มาจากสวนจ้า นี่ล่ะจ้า พอใส่หน่อไม้ไปแล้ว สากเฮาก็จะบ่สำคัญเลยจ้า เฮาก็จะใส่ทัพพีจ้า ตะหลิวนี่ล่ะจ้า ทัพพีนี่ล่ะ คน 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 คนเล คนเล คนเลเข้าไปจ้า ให้ได้อรรถรส เพราะว่าถ้าเราใช้สาก เครื่องของเรามันจะเละ มันจะละเอียด มันจะไม่อร่อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเม็ดกระถินจ้า เม็ดกระถินนี่แม่กับป้าป้าจ้า ซอยกันปอกให้เหมยกินจ้า ให้เหมยได้มาเฮ็ดคลิปกินจ้า นี่จะเป็นซิกเนเจอร์อีกอย่างหนึ่งจ้า ในการตำส้มตำรอบนี้ เขาก็เรียกว่าเล็บมือนางแล้วก็แมงกะพรุนจ้า ในการที่จะเอามาตำก่อนเด้อจ้า เหมยจะทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยเลยจ้า แมงกะพรุนกับเล็บมือนาง เหมยจะใช้คั้นแป้งก่อน คั้นแป้งมันก่อน หลังจากที่คั้นแป้งมันเสร็จ เหมยก็จะใส่โซดาจ้ะ จะแช่โซดาก่อน พอหลังจากแช่โซดาแล้ว ค่อยเอามาลวกจ้ะ ลวกเสร็จปุ๊บ น็อกน้ำแข็งเลยจ้ะ แล้วก็จะได้เล็บมือนางและแมงกะพรุนแบบเด้งๆ เวลาเคี้ยวเฮาก็จะได้แบบว่ากรุบกรอบ กรุบกรอบ กรุบกรอบ อุ๊ย แค่คิดแล้วก็อยากกินอีกแล้วจ้า นี่ขนาดเหมยพากย์เด้จ้า น้ำลายเหมยก็ซอแล้วก็ไหลอยากกินอีกแล้วจ้า หลังจากนั้นเฮาก็คนๆ ให้เข้ากันจ้า พร้อมรับประทาน พร้อมเสิร์ฟ ผู้ใดอยากจะกินแบบใดกะ โอ้ย จัดตามนี้เลยจ้า เหมยจะบอกเลยว่าสูตรนี้แซ่บจ้า บ่ได้ปรุงอีกเลย พร้อมเสิร์ฟจ้า